สมเด็จขี่เสือเนื้อแร่นะครับ หลวงพ่ออุ้นวัดตาลกงนะครับ นี่เป็นเนื้อแร่ฮะไม่ใช่ไม่ใช่แร่เหล็กไหลเขาเรียกว่าแร่เขาพรมชะแง้ครับ หรือแร่ไหลดำนะครับ ถือเป็นลักษณะของ หลวงพ่ออุ้นเนื่องจากยังไม่มีเคยยังไม่มีพระองค์ไหนทำ เป็นพิมพ์ลำแร่มาทำเป็นองค์พระนะครับ แร่เขาพรมชะแง้นะครับ เป็นสินแร่ก่อนจะสร้างพระพิมพ์นี้ได้นะครับ ต้อง มีกรรมวิธีหลอม หลอมเหลว การที่จะหลอมเหลวก็ต้องมีสูตรนะครับ ถ้าทำไม่ถูกสูตรเนี่ยจะกลายเป็นผงนะครับ เหมือนเผาหินทำให้ทำให้ปูนขาวหลวงพ่ออุ้น ทำให้เป็นปูนขาวนะเผาเผาไปเผามาทำให้ดีจะกลายเป็นปูนขาว หลวงพ่ออุ้นมีวิชาในการหลอมที่เรียกว่าวิชาการเล่นแร่แปรธาตุนะครับ โดย ใช้วัสดุกำกับด้วยเวทใส่ยาใส่บนคาถาอาคมนะครับ เมื่อหลอมเมื่อสามารถหลอมทำให้แร่เหลวเป็นน้ำแล้วนะฮะ ก็หล่อเป็นวัตถุมงคล องค์พระพิมพ์พิมพ์ต่างๆนะส่วนการปลุกเสกด้วยเวทนะก็จะเกิดพลังศักดิ์สิทธิ์เป็นวัตถุ ธาตุกายสิทธิ์ที่มีคุณ สรรพคุณในตัวเองนะครับ บวกกับพลัง อิทธิคุณของหลวงพ่ออุ้นนะครับ จึงมีพุทธคุณสูงนะครับ ครอบจักรวาล ประดุจดังเหล็กไหลนะฮะ ตกแตกเหมือนพระเนื้อเมฆพัดนะครับ ตัวแร่เนี่ยมีความวิเศษศักดิ์สิทธิ์ในตัวนะครับ เคยก็คือมีลุงแฉ่งนะครับ อินทโนนะครับ บ้านอยู่เขาพรมชะแงนะได้ไปที่วัดตาลกงนะเห็นเม็ดแร่ของหลวงพ่ออุ้นเป็น เห็นเม็ดแร่ของหลวงพ่ออุ้นหนึ่งเม็ดนะครับจึงได้ขอหลวงพ่อนะ แล้วท่านหยิบให้ทันทีใส่กระเป๋าติดตัว มาหาหมอที่คลินิกครับ หมอคลินิกในตลาดเพชรบุรีได้ตรวจรักษาและฉีดยาให้ลุง ปรากฏว่าฉีดฉีดจนฉีดยาจนเข็ม งอก็ไม่เข้านะครับถามว่าลุงมีพระอะไรสรุปแล้ว ลุงแฉ่งไม่มีพระนะครับ มีแค่แร่ ที่ขอหลวงพ่อติดตัวมาเท่านั้นเองเนี่ยนี่คือความศักดิ์สิทธิ์ของ แร่เขาพรมชะแง้นะครับนะ นำมาทำเป็นพระสมเด็จขี่เสือนะหลวงพ่ออุ้น วัดตาลกงนะครับ มีองค์เดียวนะที่ ที่ทำแร่ชนิดนี้นะครับ เป็นพิมพ์พระ ทรงเสือ องค์หนานะครับ องค์สันหนาใหญ่นะ ขนาดเนี่ยขนาดกำลังสมเด็จสมเด็จดีๆเลยนะครับ สมเด็จ ขนาดกำลังสมเด็จกลางๆเลยไม่เล็กไม่ใหญ่มากนะครับ กำลังน่าใช้นะ ขี่เสือทรงเสือ นี่ซีลนะพระนี่จะออกเป็น ลุงนิดๆนะครับ เพราะว่าอยู่ในถุงซีลไม่โดนมือนะฮะ มีทั้งหมดห้าองค์นะครับ เนื้อแร่ วิเศษของเขาพรมชะแง้ องค์ละเก้าร้อยนะครับองค์ละเก้าร้อยบาท นะพระ มือใหญ่เนี่ยขายกัน พันไปปลายๆนะเกือบ สองพัน นะบางคนเปิดในเว็บเปิดกัน สองพันห้าร้อย นะครับ พระเนื้อแร่ของหลวงพ่ออุ้นเนี่ย จำนวนการสร้างไม่เยอะนะตามประวัติสร้างประมาณปี สองห้าสามศูนย์ นะครับ มีทั้งหมดห้าองค์ องค์ละเก้าร้อยบาทนะครับถ้าไปทางนี้บวก ห้าสิบบาทนะครับ ทางนี้บวกห้าสิบบาท รับประกันความสวยนะครับ ใครสนใจก็ทักไลน์นะฮะ ไอ ดี ไลน์ A C A L L V E T E นะครับ Facebook ธนวัฒน์ทรัพย์พ่วงนะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง เจ็ด หก เก้า สี่ เจ็ดนะครับสวัสดีครับ